สวัสดีค่ะ เซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้เรามีรถ มิตซูบิชินะคะ มารีวิวเนาะ มิตซูบิชิ ปาเจโร่นะคะ สีขาวคันนี้ เป็นตัว สองจุดห้า จี ที เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ด้านในคือกว้างขวางมาก อ้าว ไม่เห็นกระจกสะท้อน เปิดจ้ะ คันนี้เป็นรถปี สิบสาม นะคะ แต่สภาพภายในคือเอี่ยมมาก รถเจ็ดที่นั่ง นั่งสบายๆนะคะ รถครอบครัวเนาะ กว้างมากนะคะ คันนี้ สำหรับร้านเรารถทุกรุ่นทุกแบบรถเก๋งรถกระบะรถเจ็ดที่นั่ง เครดิตดีฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะคะ เบาะใหม่มาก อ่า เกียร์ออโต้ มาดูเลขไมล์กัน มองเห็นไหมเอ่ย สองแสนสองเนาะ ด้านหน้านะคะ ปาเจโร่คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจสามารถคอมเมนต์บอกหรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ โทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ นะคะ เซลล์ซันมาหรือจะเข้ามาที่ร้านเราเลยก็ได้ แจ้งพบเซลล์ซันมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ